ตามนี้สวัสดี สามพันสองร้อย คนด้วยนะครับไปกันต่อนะครับเลขชุดผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาจะให้มาทั้งหมดนะครับ สามตัวสามตัวหนึ่งหางแล้วก็สองตัวหนึ่งหางนะครับเขาให้มาแบบนี้นะครับ สามกับสี่นะครับ มาใหม่ค่ะนะครับมาใหม่โอเคนะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเขาให้มานะครับ สามสี่สามนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกท่านเข้าใจตอนให้เสร็จอย่าเพิ่งรีบออกนะครับ อย่าเพิ่งรีบออกอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับรอผมสักครู่เดี๋ยวผมอธิบายทุกท่านเข้าใจทีเดียวจบ นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทุกท่านเข้าใจทีเดียวจบ ครับ สำหรับเลขชุดนี้นะครับเขาให้มาสามตัวหนึ่งหางนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่ อยากจับคู่เหมือนเดิมนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตั้งใจนะครับ ทุกท่านสามารถจับได้นะครับ จับคู่ได้เองเลยนะครับสาม สี่แล้วก็นะครับ สาม สาม นะครับ นะจับเองได้เลย นะครับ เข้าฟรีค่ะสวัสดีค่ะมาใหม่นะครับมาใหม่สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับเขาให้มานะครับเป็นเลขชุดนะครับ จริงๆเขากำหนดมาว่าล่างนะนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าล่างบนมีโอกาสมาเหมือนกัน นะครับตัวแรกเขาให้มาเลขห้านะครับ ไม่เสียตังค์จริงค่ะนะครับนี่คือเพจจริงนะครับไม่มีเสียเงินนะครับไม่มีเสียเงินนะครับนี่คือเพจจริงไม่มีเสียเสียเงิน นะครับไม่มีเสียเงินนะครับเพจจริงนะครับกดเข้ากลุ่มได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับกดเข้ากลุ่มได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ นะนะครับตามนี้ นะครับ ไปกันต่อนะครับ เขาให้มานะครับตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้มีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอให้แค่หางเดียวนะครับ เขาให้มาห้ากับแปดนะครับ ตามนี้นะครับผมให้ได้แค่แนวทางนะครับ คุณเนวิบูบอกมาคนละเรื่องกับสูตรอาจารย์เลยนะครับใช่เลยนะครับแต่เลขชุดนี้มาติดเบิ้ลนะครับผมบอกเลยว่า ผมชอบมากนะครับ สอง สอง สาม สาม สี่ สี่เนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับสอง สอง ขอเขียนไว้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนไว้หน่อยแล้วกันผมชอบมากนะครับ สอง สองเนี่ยนะครับ สาม สามนะครับ ผมชอบมากนะครับสี่ สี่นะครับ แล้วสถิติสถิติอ่าสิบงวดสิบปีย้อนหลังเนี่ยนะครับสิบปีย้อนหลังเนี่ย เลขออกเบิ้ลบ่อยมากนะครับวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับ นะฮะ อ่าสิบปีย้อนหลังของวันที่หนึ่งธันวาเนี่ยนะครับเลขออกเบิ้ลบ่อยมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะนะครับช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับอากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะครับนอนหลับฝันดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ